กลุ่มดอกลีลาวดี คณะเทคนิคการแพทย์ สาขาเทคนิคการแพทย์ ชั้นปีที่ 2 ร่วมกับ วิชาการคิดเชิงวิพากษ์และการแก้ปัญหา ภูมิใจเสนอ
สวัสดีจ้า ฉันชื่อปอเข็ง เรียนเทคนิคการแพทย์ขอนแก่นจ้า
สวัสดีจ้า ฉันชื่อเฟิร์น เรียนเทคนิคการแพทย์ขอนแก่นเหมือนกันจ้า
ณ หอพักช่อเหลือง
ฉันไม่เคยเจอใครไม่ขวาไม่ซ้ายไม่สมบูรณ์ไปไม่มองแง่ร้ายหรือเอาแต่ใจแต่มีอะไรไม่ธรรมดา
เฟิร์นเสร็จหรือยังเร็วๆนะ
เสร็จแล้วจ้า
เปิดเพลงสลั่นห้องเลยปะไปเรียนกันเถอะ
จ้าไปเอากระเป๋าก่อนนะ
ทั้งสองเป็นรูมเมทกันได้ไม่นาน ยังเกรงใจกันอยู่ เวลาเดินทางไปเรียนเลยใช้รถคนละคันกัน
ถึงแล้วปะเร็วๆ9 โมงแล้ว
ณ หอพักช่อเหลือง
สวัสดีครับ ต่อไปเสนอข่าว ข่าวเกษตร เกษตรแก่กินได้แต่ใน เกษตรอ่อนกินได้ทั้งในทั้งเปลือก จบข่าว ต่อไปข่าวเศรษฐกิจ รถดูดซ่วมชนกันกับรถขนหมา ผลปรากฏว่ารถดูดซ่วมขาดทุนยับเยิน เนื่องจากหมาลงมากินขี้จนเบิด จบข่าว เข้าสาระกันดีกว่านะครับ เนื่องจากเกิดวิกฤตการณ์น้ำมันแพง พุ่งสูงถึงลิตรละ 79.85 รัฐบาลสั่งลดการนำเข้าน้ำมันจากต่างประเทศ ซึ่งอยากให้ทุกคนร่วมรณรงค์ลดการใช้น้ำมันเด้อครับพี่น้อง
เฟิร์นเขารับค่าน้ำมันที่แพงขนาดนี้ไม่ไหวแล้วนะ เราจะทำยังไงกันดี
เรามาช่วยกันคิดดีไหมว่าจะทำยังไง
ปิ้งนึกออกแล้ว เรามาใช้รถคันเดียวกันดีไหม จะได้ช่วยประหยัดน้ำมันได้ด้วย
มองว้าวดีจังเลย งั้นเราก็เอาวิธีนี้แหละนะ
Let's go!
เฟิร์นและปอเข็งเดินทางไปเรียนด้วยรถคันเดียวกัน ทำให้มีเงินเก็บมากขึ้น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เฟิร์นและปอเข็งก็ใช้รถคันเดียวกันไม่ว่าจะไปที่ใดก็ตาม ทั้งสองเห็นว่าการลดใช้น้ำมันเป็นประโยชน์หลาย ๆ อย่าง ลดปัญหาการจราจร การโลกน่าอยู่ขึ้น และทั้งสองก็ยังมีตังเก็บมากขึ้นอีกด้วย
ซ้อนท้ายไปด้วยกัน ประหยัดน้ำมัน ประหยัดสตางค์
อาจจะเป็นแค่หนึ่งนาที อาจจะนานนับผ่านเป็นปี อยากให้คุณพบสิ่งดีๆเมื่ออยู่เคียงข้างกันโมอาจเป็นวัน ที่สุขสดใส อาจมีความมองมนในใจ อยากให้คุณรู้สึกอุ่นใจ ที่อยู่เคียงข้างคุณ